สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Market Brief เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ รายการที่จะมารายงานสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในตลาดในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นักลงทุนจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลที่สำคัญที่เกิดขึ้นในตลาดการลงทุนต่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับรายการ Market Brief ค่ะ วันนี้เดือนใหม่แล้วนะคะ วันที่ 2 มิถุนายนค่ะ วันนี้มี 3 เรื่องเหมือนเคยนะคะ ที่อยากที่จะเอามาพูดให้ฟังค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนในวันอังคารค่ะ เรื่องแรกก็คือสุดท้ายแล้วเราก็ได้เห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ PCE ที่เป็นตัวเลขเงินเฟ้ออีกอันหนึ่งที่เรารอคอยนะคะ แล้วพอ PCE ประกาศออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าโอกาสที่เฟดจะสามารถ engineer ตัว soft landing นะคะ ได้ก็มีมากขึ้นไม่ใช่ recession นะคะ ตัวเลข PCE เนี่ยก็คือดัชนีเงินเฟ้อที่เฟดใช้ดูนะคะ ทั้งตัว PCE แล้วก็ Core PCE นะคะ เงินเฟ้อออกมารอบนี้ดูเหมือนจะคลายความกังวลได้นะคะว่าเงินเฟ้อ PCE น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3% แนวๆนี้นะคะ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะคะ ตัว PCE เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 0.3% จากเดือนก่อนค่ะ เป็นการเพิ่มขึ้นมาจากพวกราคา บริการมากกว่าราคาสินค้านะคะ เป็นค่าบริการเป็น Service Inflation มากกว่า Good Inflation นะคะ แล้วก็ถ้าดู PCE เนี่ยเขาก็จะรวมพวกพลังงาน แล้วก็ราคาอาหารเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ ก็จะค่อนข้างผันผวนค่ะ ราคาพลังงานในเดือนที่ผ่านมาดันเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ราคาอาหารดันลดลงค่ะ ส่วนตัวที่เฟดใช้ดูเป็นเป้าหมายของนโยบายการเงินจริงๆ ก็คือตัว Core PCE นะคะ Core PCE เนี่ยก็คือจะไม่รวมอาหารแล้วก็ราคาพลังงานนะคะ แล้วก็จะผันผวนน้อยกว่า Core PCE เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้ว 0.2% นะคะ แล้วก็เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.8% นะคะ เท่ากับเดือนที่แล้ว แล้วก็เท่ากับที่ตลาดคาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น reaction ของวันที่ตัวเลขนี้ออกมานะคะ ก็ ทั้งตลาดหุ้น แล้วก็ตลาดพันธบัตรก็เลยทรงๆค่ะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ยิวลงมาเล็กน้อยค่ะ ตัว US 10 ปี Treasury อยู่ที่ 4.5 นะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาก็ทรงๆค่ะ ตัวเลขนี้เป็นภาพบวกนะคะ แล้วก็ส่งเสริมกับความคิดที่เราคิดว่าเศรษฐกิจอเมริกายังคงแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็น scenario แบบ Goldilocks ก็คือว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนก็ยังดีเงินเฟ้อค่อยๆลดนะคะ แล้วก็เฟดกำลังจะลดดอกเบี้ยในที่สุด นะคะ แล้วก็ความเห็นของนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยตอนนี้ยังคงเสียงแตก แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เทไปในด้านที่คิดว่าเฟดไม่น่าจะลดดอกเบี้ยได้เร็วนะคะ ตลาดตอนนี้ยังมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในปีนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ นักวิเคราะห์บางเสียงบอกว่าเฟดไม่น่ารีบร้อนที่จะลดดอกเบี้ยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความคาดหวังของการที่ตลาดเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าอาจจะ การลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้มาเร็วนะคะ ความคาดหวังเข้าใกล้กันแล้วนะคะ เราก็มองว่าถ้าเฟดมีการลดดอกเบี้ยใน ปลายปีนะคะ อย่างเช่นเดือนธันวาคมเนี่ย ก็จะเป็นการ confirm ว่าเฟดเนี่ยเขามั่นใจแล้วว่าเงินเฟ้อกำลังจะกลับเข้าสู่เป้าหมาย แล้วก็จะดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ จริงๆดีทั้งกับหุ้นแล้วก็กับพันธบัตรเลยค่ะ ข้อที่ 2 ประเด็นที่ 2 ที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็กลับมาที่เรื่อง Healthcare อีกแล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะ กองทุนกลุ่ม Healthcare ค่ะ ถือว่าถ้าใครๆ เพื่อนๆ คนไหนมีอยู่ส่งมาบอกกันได้นะคะ ว่าจะเห็นว่าจริงๆ แล้วผลตอบแทนเนี่ยมันค่อนข้าง underperform ค่ะ underperform S&P นะคะ คือให้ผลตอบแทนน้อยกว่า S&P นะคะ คนที่มีกองทุนหุ้น Healthcare เนี่ยจะเห็นว่า ทำไมผลตอบแทนไม่ค่อยไปไหนเลย คือถึงแม้มันจะไม่ค่อยลง แต่ว่าไม่ได้ขึ้นทันใจเหมือนกองทุนหุ้น tech เลย คือเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่าเราซื้อเร็วเกินไป หรือว่าเราไม่ควรลงทุนใน Healthcare เลยนะคะ วันนี้มาช่วยๆกันคิดดูนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูทาง sector เนี่ยดูเหมือนจะไม่ขึ้นนะคะ แต่ Healthcare ก็มีหุ้นที่เป็นเหมือนแบบ super stock หุ้นบางตัวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก อย่างเช่น Eli Lilly หรือว่า Novo Nordisk ที่ปีที่แล้วเนี่ยปรับตัวขึ้นมา 50-60% เลยนะคะ เอ็มคิดว่าปัจจัยที่ทำให้ Healthcare เนี่ยกำไรใน quarter 1นะคะไตรมาส 1 ยังไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดี หรือว่า จะเห็นว่ากำไรเนี่ยยังไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆลองคิดดูนะ ตอนปี 2020 ที่มีโควิดใช่ไหมคะ กลุ่ม Healthcare เคยได้กำไรที่สูงมากจากยารักษาโควิดแล้วก็วัคซีนนะคะ ก็ทำให้หุ้น Healthcare เนี่ยปรับตัวขึ้นไปสูงมากๆนะคะ แต่ว่าก็เป็นวัฏจักรค่ะ what goes up has to come down นะคะ อะไรที่ขึ้นไปก็ย่อมตกลงมาในที่สุดนะคะ เป็นวัฏจักรของมันนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยผ่านพ้นช่วง growth สูงๆของ healthcare มาแล้ว มันก็เลยทำให้ช่วงปี 2020 2021 เนี่ยฐานของกำไรของบริษัท healthcare มันสูงมากเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้ฐานสูงเนี่ยก็เลยทำให้เห็นว่ากำไรปี 22 ปีกำไรปี 23 ก็ดูเหมือนลดลงนะเมื่อเทียบกับตอนโควิดค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เอ๊ะทำไมกำไรของ S&P ทำไมกำไรของ Healthcare บริษัท Healthcare ถึงยังไม่ดีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกำไรปรับตัวลงซะด้วยซ้ำส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะฐานสูงค่ะ นอกจากนี้ยังมีนโยบายของภาครัฐของอเมริกาที่เขาต้องการรัดเข็มขัดค่ะ เขาต้องการลดค่าใช้จ่ายในการที่จะแบบลงทุนในด้านสวัสดิการให้กับประชาชนค่ะ ต้องการลดเงินที่เอาไปสนับสนุนนะคะสมทบให้กับการประกันสุขภาพของประชาชนนะคะ ทีนี้เนี่ยพอรัฐลดค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้บริษัทประกันอย่างแบบ United Health นะคะเห็นรายได้ที่ลดลงนะคะ มีการเบิกจ่ายลดลงนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาประชาชนคนอเมริกาบางส่วนเวลาที่เขาไปรักษาเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายนะคะ คือเขาก็เคลมประกันผ่าน บริษัทประกันใช่ไหมคะ บริษัทประกันก็ไปเบิกกับรัฐค่ะ แล้วก็รัฐบาลจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย การรักษาพยาบาลนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเมื่อรัฐบาลของอเมริกาหนี้ค่อนข้างสูง และต้องการรัดเข็มขัดต้องการลดงบประมาณนะคะ คนก็สามารถเคลมประกันได้น้อยลง ก็ส่งผลกระทบให้กับบริษัท healthcare พอสมควรค่ะ ทีนี้ความเสี่ยงอีกอันนึงก็คือว่าด้วยความที่ sector healthcare เป็น sector จริงๆ แล้วเป็น sector ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะคะ ใหญ่กว่า sector tech ในบางช่วงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกำไรของบริษัท healthcare ในโอ้โหสูงมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีนะคะของอเมริกาก็ต้องมีความพยายามในการควบคุมราคายานะคะ เพราะว่ามันส่งผลกับชีวิตประชาชนคนหมู่มากนะคะ และก็ต้องการลดกำไรของบริษัทยาค่ะนะคะ ซึ่งไบเดนเนี่ย เขาก็มีการเจรจาการขอลดค่ายานะคะ แล้วก็ตอนนี้เจรจายังไม่เสร็จเลยนะคะ จนกระทั่งวันที่ 1 กันยายนเราจะได้เห็นผลว่าเขาเจรจาเป็นยังไงบ้าง แต่กว่าจะใช้ราคายาใหม่จริงๆที่ เกิดขึ้นจากการเจรจาในครั้งนี้ก็คือปี 2026 เลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้ในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้น Healthcare เนี่ยจะมีความเสี่ยงจากการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ คือไม่ว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดีไม่ว่าพรรคไหนนะคะ จะเข้ามาก็จะต้องมีการหาเสียงโดยใช้ราคายาเข้ามามีส่วนร่วมในการแบบเรียกคะแนนอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็น noise ที่เข้ามาใน sector ของ Healthcare นะคะ แต่ว่าถ้าผลการเลือกตั้งเนี่ยออกมาว่า เดโมแครตไม่ได้ทั้งคะแนนเสียงแบบสภาบนสภาล่าง คือหมายความว่าเดโมแครตไม่ได้ครองทั้งสองสภาเนี่ย ก็จะเป็น scenario ที่ดีต่อ healthcare มากที่สุดค่ะ ทีนี้มีบางเสียงนะคะที่บอกมาว่าข่าวร้ายของ sector healthcare อาจจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า sector นี้ไม่ดีแล้วก็ underperform มา 2 ปีแล้วนะคะ ต่อไปอาจจะมีข่าวดีต่อ sector นี้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นการ approve ยาใหม่ๆนะคะ คนสมัยนี้เป็นมะเร็งมากเพิ่มขึ้นเลยค่ะ เขาก็เลยบอกว่า ตลาดสำหรับยารักษามะเร็งเนี่ยโอ้โหใหญ่แล้วก็เติบโตได้สูงมากๆเลยนะคะ ยารักษามะเร็งเนี่ยคิดเป็น 38% ของยาทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆนะคะ นอกจากนี้มันก็มี การคิดค้นยาใหม่ๆ โดยใช้ Cell and Gene Therapy นะคะ แล้วก็ Cell and Gene Therapy เนี่ยเป็นตลาดที่โตไวมากค่ะ สุดท้ายคือข่าวดีเรื่องยาลดความอ้วนที่เอ็มเคยพูดถึงใน EP 1 นะคะ GLP-1 drug เนี่ยก็มีผลกับบริษัท Healthcare ที่ช่วยสร้างกำไรให้กับ Eli Lilly แล้วก็ Novo Nordisk อย่างมากเลยนะคะ คนอเมริกา 40%เป็นโรคอ้วนนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตลาดโรคอ้วนความโรคเบาหวานเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาของ GLP-1 drug เนี่ยไม่ใช่เรื่อง demand นะคะ demand เนี่ยทั่วโลกเลยค่ะ แต่มีปัญหาตอนที่ supply นะตอนนี้เขาผลิตของกันไม่ทันค่ะ ผลิตยากันไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้น sector healthcare เนี่ยจริงๆ อาจจะไม่ได้ทำผลตอบแทนได้เยอะเท่า 10 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าข่าวร้ายก็ค่อนข้างที่จะ price in ไปแล้ว เราก็คิดว่าต่อไปน่าจะมีเรื่องราวดีๆสำหรับ sector healthcare แต่ก็จะยังมี volatility หรือว่ามี noise เข้ามาจากปีแห่งการเลือกตั้งนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเอ็มคิดว่าถึงแม้ว่า 10 ปีที่ผ่านมา sector healthcare จะทำผลตอบแทนได้ดีนะคะ แต่ 10 ปีต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นยุคของเทคโนโลยีซะมากกว่า ยังไงก็ตามเวลาจัดพอร์ตก็น่าจะมีทั้ง healthcare แล้วก็เทคโนโลยี2 sector นี้ก็เต็มไปด้วยบริษัทขนาดใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะ เอ็มคิดว่า เราต้องรอ valuation ที่เหมาะสมนะคะเพื่อที่จะซื้อแล้วก็ลงทุนค่ะ แต่ว่าทั้ง2 sector นี้ก็ควรที่จะมีอยู่ใน portfolio ค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ มาพูดกันถึงเรื่องจีนกันค่ะ จีนส่งสัญญาณเอาจริงในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ใส่เงินเข้าไปนะคะในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ถึง 47.5 billion นะคะ 47.5 billion เป็นเงินที่ไม่น้อยนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เขาไม่ได้เพิ่งใส่นะคะ เขาใส่มานานแล้ว เงินอุดหนุนเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาเรียกว่า Big Fund ค่ะ เป็นเงินที่เขาเรียกว่า China Integrated Circuit Industry Investment Fund นะคะ เป็นกองทุนที่ตั้งขึ้นเพื่อจะสนับสนุนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ตั้งมาตั้งแต่ปี 2014 แล้วค่ะ เป็นความพยายามของจีนที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้สามารถผลิตนะคะ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีให้เท่าเทียมกับประเทศอื่นๆให้ได้นะคะ แล้วก็ ให้สามารถผลิตได้นะคะภายในปี 2030 ค่ะ โดยเงินนี้นะคะ 47.5 billion เนี่ยจะเอามาจากธนาคารรัฐวิสาหกิจนะคะ เป็นเงินปล่อยกู้นะคะ แล้วก็มาจากแบงค์ทั้งหมด 6 แห่งรวมถึง ICBC ด้วยนะคะ ก็จะ support อุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์อย่างเต็มที่เหมือนที่อเมริกาทำเนี่ยแหละค่ะนะคะ หลังจากที่อเมริกาก็ มีข่าวว่าไม่ให้ขายเครื่องผลิตชิปบ้างแหละนะคะ ไม่ให้เนเธอร์แลนด์ส่งออกมาที่จีนบ้างแหละ ไม่ให้ NVIDIA ขาย ชิป AI มาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของเขานะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็สอดคล้องกับนโยบาย Make in China ปี 2025 ของจีนที่ต้องการเน้นเทคโนโลยี 3 อันก็คือ AI 5G Wireless แล้วก็ Quantum Computing ค่ะ ซึ่งวันที่ China Chip Fund เนี่ยประกาศออกมานะคะ หุ้นอย่างเช่น SMIC ค่ะ ผู้ผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 3 นะคะ ก็ปรับขึ้นหุ้นเนี่ยขึ้นประมาณ 7%นะคะ หรือว่าอย่างหัวหงเซมีค่ะ โรงงานผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 2 ของจีนเนี่ย แล้วก็เป็นผู้ผลิตชิปนะคะ เป็นซัพพลายเออร์ให้กับหัวเว่ยด้วย ก็หุ้นก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าจีนเนี่ยเขาจะสามารถผลักดันอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ให้ยิ่งใหญ่เท่ากับไต้หวันหรืออเมริกาได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ เวลาดูหุ้นจีนก็ต้องดูไปที่นโยบายด้วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นี่คือ 3 อย่างที่เอ็มอยากที่จะเอามาเล่าในวันอาทิตย์นะคะ Happy Long Weekend นะคะ วันจันทร์หยุดเจอกันวันอังคารนะคะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้สำหรับเพื่อนๆที่เตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนในวันอังคารค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์หน้าค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Market Brief ในอาทิตย์นี้ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ทุกวันอาทิตย์ทาง Spotify ค้นหาคำว่า Market Brief หรือ My Investment Journey ถ้าอยากให้เอ็มพูดถึงหัวข้ออะไรสามารถส่งมาบอกกันได้นะคะ เจอกันวันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ